วัสดีค่ะเพื่อนๆ เพาะมหัศจรรย์นะคะ มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ วันนี้เพาะมหัศจรรย์จะพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยหมักด้วยเศษอาหาร เศษผักผลไม้ที่เราเหลือใช้นะคะ ที่เราไปเก็บมาหรือเหลือใช้ในครัวเรือนก็แล้วแต่นะคะ หมักเศษอาหารนะคะ แบบน้ำนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำปุ๋ยให้กับพืชและสัตว์ให้กับพืชและสัตว์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ในการลดลาดในห้องน้ำห้องส้วมหรืออะไรเพื่อทำความสะอาดได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะแล้วเรามาดูนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ อ่ะอันแรกก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีถังนะคะ ก็ใช้ถังแต่ถ้าไม่มีถังก็สามารถที่จะใช้ตะกร้านะคะ หรือไม่ก็อะไรก็ได้นะคะ ที่คลุมด้วยถุงสีดำนะคะ เพื่อที่จะเอามาใช้ในการหมักก็ได้ หรือใช้กระมังก็ได้นะคะอ่าทีนี้ยายก้อเนี่ยพอดีมีกระมังกับมีตะกร้านะคะ แล้วก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการใส่ถุงดำหมักเป็นยังไงนะคะ เราก็จะมีนะคะ วัสดุของเราก็คือเศษซากพืชนะคะ เศษซากพืชผลผักผลไม้ของเรานะคะ ที่เหลือไว้นะคะ เราก็เอามาสามส่วนนะคะ นะคะ เอามาสามส่วนเทลงไปค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีเนี่ยนะคะ ตะกร้าแล้วก็มี ซากพืชซากซากพืชซากเศษอาหารนะคะ แล้วก็มีนะคะน้ำตาลทรายนะคะหนึ่งกิโลนะคะซากพืชซากอาหารของเราสามกิโลน้ำตาลทรายหนึ่งกิโลพร้อมกับจุลินทรีย์นะคะ ผสมในน้ำประมาณสิบลิตร หรือก็แล้วแต่พอท่วมนะคะ พอท่วมพืชผักของเพื่อนๆก็อาจจะห้าลิตรก็แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเยอะมากก็ใช้ห้าลิตรก็ได้นะคะ อันนี้น้ำจุลินทรีย์นี้ก็จะใส่ลงไปประมาณครึ่งลิตร หรือไม่เพื่อนๆก็ เอาตามที่เหมาะสมนะคะ เพื่อนๆอาจจะใส่ไปสามช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำสิบลิตรก็ได้ หรือว่าจะใส่มากกว่านั้นก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ จุลินทรีย์อะไรก็ได้ค่ะ จุลินทรีย์หน่อกล้วย ยาคูก็ได้นะคะ ยาคูพวกนมเปรี้ยวทั้งหลายก็ได้นะคะ ยาคูนมเปรี้ยวทั้งหลายก็ขอให้ใส่ประมาณสอง สอง สองขวดนะคะ นะคะ แล้วเราจะมาเริ่มวิธีการทำกันเลยนะคะ เราก็เอาเศษซากอาหารของเราใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วถ้าเกิดว่ามันใหญ่เกินไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะสับได้นะคะ สับให้มันแบบละเอียดนิดนึงแล้วค่อยใส่ลงไปก็ได้ค่ะ แล้วก็เราจะโรยด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลหรือกากน้ำตาลหนึ่งโลหนึ่งลิตรนะคะ สามารถที่จะใช้ได้ค่ะ น้ำตาลทรายขาวก็ใช้ได้แต่มันจะไม่มี เอ่อไม่มีความหวานไม่มีอาหารให้จุลินทรีย์มากเท่ากับน้ำตาลทรายแดงนะคะ เราใส่โรยลงไปเลยค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะเอานะคะ จุลินทรีย์ของเราเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในน้ำยายก็ก็จะใส่ประมาณครึ่งของที่มีอยู่นะคะเนี่ยค่ะ เพื่อทำการหมัก พอใส่ลงไปแล้ว อันนี้ของยายก็จะเป็น จุลินทรีย์ฮอร์โมนนมสดนะคะ ซึ่งทำมาไว้นะคะ จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็มีนะคะ จุลินทรีย์สำหรับเกี่ยวกับมูลหมักขี้วัวก็มีเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้ยายก็ก็อยากจะใช้อันนี้ให้มันหมดหมดก่อนนะคะ อ่า ทีนี้น้ำสิบโล ทีนี้ยายก็จะไม่ใส่น้ำสิบโลตรงนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันจะยกไปหนักตรงนี้ยายก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ยายก็ก็จะยกไปนะคะ อีกที่หนึ่งเอาไปไว้ในที่ที่ร่มแสงแดดลำไรนะคะ ไม่มีไม่มีแสงแดดนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์เขาไม่ชอบแสงแดดอย่างที่ว่านะคะ อ่า นี่ค่ะ ส่วนส่วนที่ทำของยายก้อนะคะ อ่า ทีนี้ เราก็จะมาใส่น้ำนะคะ ซึ่ง ยายก็จะทำสองสูตรนะคะ ยายก็จะทำแบบว่าหมักในตะกร้าแล้วก็หมักใน กระมังอย่างนี้ด้วยนะคะยายก็ก็เลย จะให้เพื่อนๆดูในตะกร้าอย่างเดียวก่อนนะคะ แต่หมักในกระมังก็เหมือนกันค่ะ แต่ยังไงก็ต้องเข้าไปอยู่ในที่ร่มไม่มีแสงแดดส่องถึงเหมือนกันนะคะ อ่า อันนี้น้ำก็ประมาณ อันนี้อยู่ที่ห้าลิตรนะคะ เราก็จะไปราดค่ะ ราดในปุ๋ยของเรานะคะ ราดแล้วคนก็ได้ แล้วไม่คนก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย นะคะ แล้วก็จะใส่อีกห้าลิตรค่ะ แล้วก็จะตักตักเอาจากตรงนี้ไป นะคะ นี่ก็จะได้ประมาณสิบลิตรแล้วนะคะ แล้วก็หมักลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วเราไม่ต้องคนก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆนะคะ จะคนก็ได้นะคะ แล้วก็เอาถุงขึ้นเลยค่ะ เพื่อนๆจะมัดก็ได้นะคะ จะมัดถุงก็ได้ เพราะมันตั้งอยู่ในกระสอบอยู่แล้วไงคะ หรือเพื่อนๆจะ พับแบบนี้ลงไปก็ได้นะคะ แล้วเพื่อนๆว่างๆก็วันหนึ่งก็มาคนมาคนนิดนึงนะคะ คนไปวันเว้นวันก็ได้นะคะ คนไปประมาณสัก เอ่อหรือไม่เพื่อนๆก็ไม่คนก็ได้แต่ถ้าคนไปประมาณสักวันเว้นวันสักเจ็ดวันอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ก็สามารถใช้ได้ในวันที่เจ็ดเลยนะคะถ้าเกิดว่าไม่ใช้ก็สามารถหมักหมักอย่างนี้ได้นะคะ ประมาณหกประมาณหนึ่งเดือนอ่ะประมาณหนึ่งเดือนก็ขอให้เพื่อนนะคะเติมน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดงลงไปเป็นเชื้อเป็นอาหารของจุลินทรีย์ต่อไปนะคะก็จะได้ มีจุลินทรีย์มีน้ำหมักตัวนี้จุลินทรีย์ยังไม่ตายแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ไปเรื่อยๆอัตราส่วนในการใช้ก็ประมาณสามช้อนโต๊ะแต่น้ำต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆใช้อย่างระมัดระวังนิดนึงถ้าเกิดเข้มข้นเกินไปถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเติมน้ำตาลในเดือนต่อไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องใช้ให้น้อยลงเช่นสองช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตร ต่อน้ำยี่สิบลิตรแบบนี้ค่ะก็คือให้ความเข้มข้นความเข้มข้นของเขาจะเยอะขึ้นดังนั้นเราก็ต้องเจือจางให้มากขึ้นนิดนึงนะคะใช้ของเขาให้น้อยลงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเพราะมหัศจรรย์ก็มาแนะนำการหมักปุ๋ยหมักนะคะสำหรับการใช้กับพืชนะคะแล้วสามารถใช้ใน ในห้องน้ำห้องครัวอะไรได้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ตรงนั้นเราก็เพิ่มมะนาวเพิ่มมะกรูดลงไปหมักด้วยเพื่อตัวนี้จะเป็นจะเป็นสารที่ เพิ่มกลิ่นหอมนะคะสามารถทำให้น่าใช้ยิ่งขึ้นนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ใช้มะนาวมะกรูดหมักลงไปด้วยก็ไม่เป็นไรสามารถใช้อย่างนั้นไปเลยแต่ว่ากลิ่นเขาก็ จะไม่หอมเท่ากับมีมะกรูดมะนาวลงไปด้วยนะคะก็สามารถใช้ผสมน้ำให้กับสัตว์ของเราดื่มนะคะในอัตราส่วนหนึ่งช้อนต่อน้ำสิบลิตรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะผสมให้เขาดื่มเขาก็จะแข็งแรงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าจะหมักให้นะให้พืชให้สัตว์ทานเนี่ยให้ให้สัตว์ทานเนี่ยเราก็ต้องทำให้สะอาดนิดนึงเราก็ต้องล้างนิดนึงนะคะเพื่อความปลอดภัยของเขาด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเพราะมหัศจรรย์นะคะก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะอ่ะวันนี้ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจนะคะแล้วก็ อยากจะนำไปปฏิบัตินะคะเพื่อนก็สามารถปฏิบัติได้และขอให้เพื่อนๆนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ ให้กับพ่อมหัศจรรย์ด้วยนะคะเพื่อจะทำคลิปดีๆมานำเสนอกับเพื่อนๆอีกนะคะวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขร่ำรวยแข็งแรงนะคะไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย